สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ ยอมทิ้งเงินล้าน ขอใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ที่นี่ เช็ค สุทธิพงษ์ พิธีกร คนค้นคน เรียกได้ว่าใครหลายคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงพิธีกรและผู้จัดรายการมากฝีมือ เช็ค สุทธิพงษ์ ธรรมวุฒิ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยดำเนินรายการคนค้นคนอีกด้วย ได้เข้ามาทำงานในแวดวงบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงและผู้จัดฉาก ผู้ช่วยผู้กำกับละคร อาทิ สู่ฝันอันสูงสุด กำกับการแสดงโดยยุทธนา และนำแสดงโดยสรัญยู วงกระจ่าง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้กับภาพยนตร์เรื่องหลังคาแดง กำกับโดยยุทธนา นำแสดงโดยธงชัย แม็กอินไต ล่าสุดเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมเตรียมตัวทั้งในการทำสวน เตรียมไปปั่นจักรยาน หรือกระทั่งวิ่งฮาล์ฟมาราธอน ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ลาซา และไม่ได้อยู่ที่เส้นชัยในการวิ่ง แต่ทั้งหมดคือการเตรียมตัวของชีวิตบั้นปลาย ผมเป็นคนแก่ที่มีสุขภาพดี มีอาหารที่ดีครบถ้วน หลากหลาย มีบ้านที่สัปปายะ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีอากาศที่ดี มีมิตรที่ดี มีชีวิตที่เลือกได้ มีใจที่สุขสงบเบาบาง สามารถเจือจาง แบ่งปัน ฉะนั้นเป้าหมายทั้งหมดที่ไปข้างหน้าในวันนี้เพื่อการถอยหลังในวันหน้า ถึงแม้ผมจะเชื่อว่าในวันนั้นผมจะไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ผมไม่ต้องการตายท่ามกลางแวดล้อมของใคร แต่จะตายท่ามกลางความพึงพอใจของตัวเอง ซึ่งผมเชื่อว่าผมจะทำได้เหมือนกับการปั่นจักรยานไปลาซา และการวิ่งฮาล์ฟมาราธอน สุทธิพงษ์ในวัย ห้าสิบห้า ปีว่าอย่างนั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ